พี่ทั่วหนูขอโทษวันนี้หนูมาสายขอโทษนะพี่รถติดมากเลย
อืม เออไม่เป็นไร เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นะขอบคุณนะคะ
เออเออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
thank you ค่ะเจกี้
อาทิตย์หนึ่งมีเจ็ดวันมาสายละแปดวัน ครับ เข้าห้องน้ำวันละสามสิบรอบรอบละห้าสิบนาทีเป็นนิ้วมันมารู้ครับ งานการไม่ทำเล่นในโทรศัพท์ บ้าผู้ชายครับ
ดูนี่ดิ มันบทน่ารักเนาะ
อุ้ยหนูน่ารักกว่าเยอะเต้นดีกว่าด้วยเต้นโชว์เลย
อุ้ยจริงปะ ได้
เออเออ วันวันงานการไม่ทำเอาแต่เต้นออดอครับ
พี่ทั่ว หนูโดนไล่ออกอะพี่
อะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้นเฮ้ยใจเย็นใจเย็นนั่นเกิดจากความเข้าใจผิด
หนูหนูไม่รู้ หนูไม่รู้
เดี๋ยวพี่คุยกับพี่ยามให้ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เอาละครับบอส
ขอบคุณมากนะพี่ที่คอยแบบว่าดูแลแล้วก็สอดส่องบริษัทเรามาตลอดเลยอะคอยรายงาน report พฤติกรรมต่างๆของพนักงานรู้แหละว่าพี่หวังดีให้บริษัทของเราได้เติบโตเราจะต้องคัดบุคลากรที่มีคุณภาพเท่านั้น
โหบอสผมก็ไม่อยากทำหรอกครับ ต้องทำเพื่อองค์กรเนาะผมรักน้องทุกคนน่ะ
อืม
แต่น้องก็ไม่ไหวแล้วผมก็แบบ <laughs> สงสารน้องเหมือนกัน
อืม
ไม่อยากทำหรอก
ใจเย็นๆใจเย็นๆนะแต่ตอนเนี้ยไหนๆคือบุ้งอะถูกไล่ออกแล้วตำแหน่งของผู้จัดการร้านก็ว่างอยู่ยังไงก็ต้องฝากพี่ทัวร์ด้วยนะ
บอสขอบคุณมากนะครับแต่บอสไม่ต้องเครียดเลยเดี๋ยวผมจะรับผิดชอบให้เต็มที่กับตำแหน่งนี้แต่จริงๆผมก็สงสารน้องอะบอสผมไม่อยากให้มันเกิดขึ้นนะเรื่องแบบนี้นะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเป็นว่าวันนี้ตำแหน่งผู้จัดการร้านคือคุณทัวร์นั่นเองค่ะ
ขอบคุณมากครับบอสครับขอบคุณครับผมเก็บผ้าเช็ดหน้าก่อน
<laughs> ค่ะ โอเคฝากด้วยนะ
ครับ
พี่เป็นไงบ้างคุยเป็นไงบ้างพี่
พี่คุยให้แล้วพี่คุยเต็มที่แล้วจริงๆพี่บอกบอสว่าเอาเงินเดือนผมไปให้น้องก็นะไม่อยากให้น้องออกบอสไม่มีเหตุผลเลยเจ้าอารมณ์
สรุปหนูโดนไล่ออกเหรอ
เจ้าอารมณ์เออหนูโดนชัวร์เลยพี่ยื้อเต็มที่แล้วอ่ะโทษทีโทษที เอาผ้ากันเปื้อนมา
ไข่แม่งเลยท้องวะ
โอเคโอเค ผู้จัดการทัวร์มาหวานเจี๊ยบเลย <laughs>